นี่นะครับลูกสาวตำส้มตำให้กินนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะว่าจะอร่อยไหม อือหือ รสชาติ number one ครับพี่น้อง อือหือมาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผม อือหืออร่อยสุดยอดนะครับ อันนี้ตำ ตำส้มตำ จาก สาวน้อยครัวร้อยล้านนะครับนี่สาวน้อยครัวร้อยล้าน สัมภาษณ์หน่อยครับอ่า
สบายดี
หนูสบายดีใช่ไหมครับ โอเคครับ อันนี้เป็นการปรุงน้ำปลาแล้วนะ พริกแตกยังไม่รู้นะ <laughs> ดูดูพริกหน่อยนะพริกละเอียดยังเอ่ย
ยัง
โอ้ละเอียดสวยงามนะครับ นี่ นะ ตอนนี้ก็ แม่ครัวกำลังจะอ่าปรุงนะฮะนะดูเทคนิคนิดนึงนะตอนนี้ดูเทคนิคอยู่ นะดูดูดูกันเปื้อนหน่อยครับขอดูกันเปื้อนแม่ครัวหน่อยครับ
ของแม่
โอ้โห งามแท้ อืม อ่า ตอนนี้
สองชหนึ่งส่วนสองชชคืออะไร
โอ้ย หนึ่งส่วนสองช้อนชา นิดนึง
เนี่ย
อ่า อันนี้น้ำตาลปี๊บนะฮะ เออนั่นแหละ
เนี่ย
มะละกอหนูอยู่ไหนเนี่ยขูดมะละกอยัง
ไปขูดให้หน่อย
<laughs> ไปขูดเตรียมต้องเตรียมมะละกอไปก่อนเลยลูก
ก็ไปขูดสิ พักถ่ายไง
ใช่
แล้วก็ใส่ปลาร้าต่อเหรอ
นี่ ตอนนี้ขูดมะละกอให้แม่ครัวอยู่นะ พอดีแม่ครัวขูดมะละกอไม่เป็น <laughs> นี่เห็นไหมแม่ครัวขูดมะละกอไม่เป็นเลย แปลก นี่นะครับลูกสาวตำส้มตำให้กินนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะว่าจะอร่อยไหม อือหือ รสชาติ number one ครับพี่น้อง อือหือมาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผม อือหืออร่อยสุดยอดนะครับ อ่าไงก็ฝาก กดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์หรือกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มาอร่อยกันอีกครับ อร่อยกันเลย